สวัสดีครับผมแบงค์ First Cut Barber Shop นะครับผมวันนี้อ่าก็จะมา อ่าทำต่อจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งเราทำสีผมไว้ ก็อันนี้เป็น วันที่สองที่สามแล้วสีผมเราก็เริ่ม อ่าอ่าไม่หนังหัวหนังศีรษะเราก็เริ่มแบบว่าไม่เจ็บแล้วตอนแรกมันมันเจ็บมันแสบนะครับพอมันเริ่มหายแล้วเราก็จะมาฟอกสีต่อเพราะว่าตอนนี้มันมันเป็นสีแบบ ประมาณแบบว่าสีอ่าออกทองแดงทองแดงหน่อยเราจะฟอกให้มันออกสีแบบจางกว่านี้นิดนึงเพื่อที่จะลงสีให้มัน อ่าง่ายขึ้นและตามต้องการนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ มีตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้เอ่อยี่ห้ออะไรนะ Perfect อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมก็ไม่เคยใช้ <laughs> อันนี้แฟนผมซื้อมาก็ ว่าจะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง Perfect จริงสมชื่อหรือเปล่าครับ ก็เป็น น้ำยาฟอก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรอบที่แล้วเรากัด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปคราวนี้เราจะฟอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่ work ก็จะฟอกลงไปอีกเป็น หกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันครับผม อ่ะโอเคครับผม เราก็จะมาต่อกันเลยก็ใช้ตัวนี้ครับก็แกะกล่องออกมาเลย นะครับ พอแกะกล่องออกมาก็จะมีเอ่อเหมือนเดิมนะครับเหมือนเอ่อที่ เอ่อที่ย้อมผมทั่วไป เหมือนกับ ทุกที่นะครับส่วนใหญ่จะมีกันสองสองอย่างนี้ผสมกันทาบนหัวจบแค่นั้นนะครับ อ่ะเราก็จะมา เอ่อผสมกันเลยดีกว่า ผมก็จะลองเอา เอาไอ้หลอดนี้ก่อนแล้วกันหลอดสีดำนี้ เปิดออกมาโอ้ เจาะปึ๊บ โอเคครับผมได้ที่แล้วก็ บีบเลยนะครับ ว้า โอ้โห โอ้โห ระเบิดด้วยอันตรายเดี๋ยวกระเด็นเข้าตาย โอเคครับผมเมื่อเทออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบสีขาวประมาณนี้ครับมันอารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนน้ำตาล น้ำตาลที่เราเอาไปต้มอ่ะเหมือนไปเชื่อมน้ำตาลแล้วพอมันแห้งมันก็เป็นแบบ เหมือนเหมือนเม็ดทรายเลยประมาณนี้ แต่เหมือนมันมันรู้สึกเหมือนแบบว่าแชมพูนะมันรู้สึก แปลกไม่รู้ แล้วก็จะเอาตัวนี้เลยตัวนี้ต่อ โอ้ตัวนี้ไม่ต้องแกะเปิดฝาแล้วใส่ได้เลย นี่นะครับ ใส่เลย หลังจากนั้นเราก็จะมาคนให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเรา จะเตรียมพร้อมครับผมผมก็พาคน ผมก็จะ ทำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องหาผู้ช่วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปย้อมกันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจากสีแบบนี้พอกัดอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันครับผม โอเคครับผมหลังจากที่กัด เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีตามสเปคกล่องครับสีก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมมันเป็นสีที่แบบว่า คือมันทำให้หน้าผมน่ะดำดำยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่า <laughs> มันมันน่าจะเป็นสีสว่างนะครับพอสว่างแล้วปุ๊บหน้าผมจะ drop ลงเลยเพราะเป็นคนที่ผิวดำอยู่แล้วคราวนี้ก็หน้าผมก็จะดำไปเลยนะครับผมก็จะ ลงสีเลยแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับมันคือถ้าถ้าไปสีแบบนี้แบบคนอื่นเขาจะมองเนี่ย <laughs> เขาเขาจะขำผมแน่นอนเลยผมก็เลยว่าแบบว่าเอ่อ จะลงสีไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันกัดน่าจะได้ที่แล้วกัดต้องสามรอบแล้วครับผมได้ประมาณนี้ก็ ก็น่าจะโอเคนะครับมันไม่มีสีที่แบบว่าเป็นเป็นด่างๆนะครับมันก็ เป็นสีเท่ากันหมดถ้าลงสีปุ๊บมันก็จะโอเคนะผมคิดว่านะครับเดี๋ยวยังไงผมก็ลงสีเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผมโอเค โอเคครับผมนี่ก็คือสีผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะครับผมมันก็ ถามว่าพอใจไหมก็พอใจอยู่ประมาณนึงก็คืออันนี้ก็คือครั้งแรกที่ผมเคยทำสีแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมมันมันไม่เอ่อยังไงอ่ะมันสีมันเท่ากันหมดมันไม่ด่างนะครับบางทีถ้าบางทียังไม่เสียอาจจะตรงนี้เป็นสีเข้มสีจางสีอะไรเงี้ยอันนี้คือมันเท่ากันหมดก็ถือว่าโอเคครับสีแบบประมาณนี้นะครับผม ก็อ่าอันนี้เป็น อี พี สองครับ อี พี หนึ่งก็สู้กันมาหลายวันมากนะครับสาม สามวันนะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับไม่ใช่วันเดียวเสร็จนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้โอเคครับยังไงก็ขอฝากติดตามเพจติดตาม ช่องทาง YouTube หรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับผมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าสอนเกี่ยวกับเรื่องผมตัดผมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม วันนี้นะครับผมแบงค์ First Cut Barber Shop ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ